Hi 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 พี่น้ำหนึ่งขอวิธีคืนดีกับแฟนเก่านะครับ ไม่มีวิธีอ่ะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ส่งกำใจ <laughs> เอาเป็นว่าส่งกำใจนะคะสู้ๆนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยมีเหมือนกัน เจไม่สบตาบัณฑิตเลยอ่ะอ๋อ รูป คุณพี่ชุดครุย ที่น้ำหนึ่งถ่ายมาลงใช่ไหมคุณพี่ชุดครุยอยู่ในเรื่องสุดท้าย ก็ ไม่สบตาดีกว่าเพราะแบบ เขินไงไม่ได้กลัวนะที่ถ่ายรูปมาแล้วไม่สบตาแต่ว่าแบบเขิน พี่ เขินเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใครถาม ยาดมยี่ห้อนี้ใช้ดีไหมคะรีวิวหน่อย คิวปล่อยคิวมาดีมาก <laughs> ใครถาม ดีมากทำดีมากนี่ค่ะ ยาดมชลาลี่ <laughs> ปอจูนอยากได้ยาดมฮะ ปอจูนพี่ก็อยากแบ่งแต่ว่าพี่ก็มีแค่เดียวเหมือนกัน <laughs> หมดอันนี้แล้วอะ พี่ก็ไม่รู้จะไปหาทางไหนแล้วเขาให้พี่มาแค่อันเดียว <laughs> แต่ไว้วันหน้าวันตาเราเจอกันเดี๋ยวพี่จะแบ่งให้ดมแล้วก็ จะได้ แบ่งให้ดมให้แบบได้รับรู้กลิ่นว่าเฮ้ยกลิ่นมันดีขนาดไหน อันนี้คือได้มาฟรีเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน <laughs> หรือมีใครส่งไปให้น้องฟอร์ได้นะคะใครที่แบบ ซื้อมาหลายอัน <laughs> ซื้อราคา member เปล่า ได้มาฟรีค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูเอาของ CGM ไปแลกได้ เป็นการเทรดกันแล้วหนึ่ง <laughs> ได้เลย ผัดกันดม ผ้าผีบอกเธอไปดูเปล่า เขามีบัตรไหมอะให้หนู <laughs> มีบัตรไหมคะ คิดว่าจะไปดูเหมือนกันนะคะใคร น่ากลัวจนไข้จับเลยไหมหมายถึงอะไรหมายถึงผ้าผีบอกใช่ไหม กลัวเลยพอไปดูแล้วแบบพอดูเสร็จแล้วอย่างนี้เลยอุ้ยกลัวแบบ ดูจอเล็กกลัวขาดทุนแต่ถ้าดูจอเต็มๆก็กลัวขาดใจเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดจิตใจเข้มแข็งพอก็ไม่เป็นไรก็ดูจอใหญ่ได้ ถ้าใครกลัวขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย แต่น้ำหนึ่งดูไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ขาดทุนช่างมันกลัวขาดใจ กลัวผู้หญิงหัวสูงในภาพผีบอกใครเหรอคะ ใครหัวสูงเหรอคะ ที่สวยๆปะที่สวยๆปะ ไม่น่ากลัวนะน่ารักคนนั้นอะ <laughs> คนนั้นน่ารัก พระประธานเข้าลงได้ไหม ก็คิดว่าได้แหละแต่ก็เลือกพระประธานที่ขนาดพอเหมาะพอควรแล้วกัน หน้าตักสักแบบ10 นิ้วไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่เชิญมาองค์ใหญ่องค์โตนี่ก็ต้อง ยังไง ซื้อเบาะเพิ่มนะซื้อตั๋วเพิ่มนะแบบ อ่ะอัญเชิญ <laughs> ที่นั่งบนเสลี่ยงแล้วหัวทิ่มหรือเปล่าครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ <laughs> อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ ทุกที่ หน้าตัก11ไร่โอ้โหคุณ ก็ยังไงอะ ไม่ต้องเข้าโรงไหมแบบ จ้างเขาเรียกอะไรหนังกลางแปลงที่บ้านไหมอย่างนั้นอะ หน้าตัก11ไร่คุณพี่ ทางวัดเลยเหอะ <laughs> นี่ไงจ้างหนังกลางแปลงจอหนังกลางแปลงไปฉายในวัดคุณพี่จะรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาไหม ไงหันไปทางไหนเจอแต่พระเต็มเลย <laughs> ถูกแพ้แต่ชนะใจแม่ยกนะเอ้ยจริงเปล่า เอ้ยแค่ชนะใจทุกคนก็พอแล้วเอ้ย <laughs> แต่ถ้าชนะเป่ายิงฉุบด้วยก็ดี <laughs> เจกินลูกจระเข้ยังฮะ หมายถึงที่ไหน อ๋อหมายถึงที่เจอที่นู่นเหรอที่งานเปิดตัวเหรอ ลูกจระเข้อะ ไม่จ้ะยังไม่ได้กิน อ่ะต้องเป็นคนยังไงล่ะเจอจระเข้แล้วจับกินนะBNK ปิ้งจระเข้กันอยู่หลังเต็นท์นี่เหรอ <laughs> ก็ไม่ได้หิวกันขนาดนั้นนะ